ทางด้านของรัฐมนตรี สาม กระทรวงนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เร่งจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทให้ครบถ้วนนะครับซึ่งย้ำนะครับว่ารัฐบาลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศฉบับสุดท้ายพายุคันแมกีอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่จะยังส่งผลให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนมีฝนตกหนักบางพื้นที่จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่กรมชลประทานนะครับได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจาก สองพันเจ็ดร้อย นะครับทยอยเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่เวลา สามนาฬิกานะครับของวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์น้ำซึ่งขณะที่หน่วยงานต่างๆนะครับได้เตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่โดยกรมทรัพยากรน้ำนะครับได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำขังนะครับในจังหวัดอ่างทองและสิงห์บุรีกองทัพบกได้มีการสั่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทุกกองทัพ ทุกภาคนะครับให้เฝ้าระวังและก็จัดเตรียมกำลังพลเครื่องจักรกลหนักนะครับเรือท้องแบนและชุดแพทย์เคลื่อนที่พร้อมเข้าช่วยเหลือทันทีกองทัพเรือนะครับได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆเตรียมหมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็ชุดผลักดันน้ำช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วมที่วิกฤตขณะที่รัฐบาลครับห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยที่ติดตามการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับ
ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาน้ำอย่างเป็นระบบทางด้านของนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กำชับให้จังหวัดเร่งเบิกจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวละ เก้าพัน บาทให้ครบถ้วนย้ำรัฐบาลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทางด้านของนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเป็นวันที่สองวางแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจเทศบาลตำบลป่าโมกและถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสะพานป่าโมก
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทางรัฐมนตรีนะครับทั้งสามท่านได้ลงพื้นที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับก็อย่างที่รัฐบาลได้บอกครับว่าตอนนี้เองจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็ยังได้มีการเร่งนะครับในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินเยียวยา เก้าพัน บาทด้วยครับ